แต่ว่าก็มีปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็ไปยื่นเหมือนกับคล้ายๆ กับการประท้วงไปยื่นกับคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาว่าเสนอข่าวไม่เป็นกลางนะครับแล้ววันเสาร์อาทิตย์คุณสรยุทธ์ก็เอามาให้เห็นเลยว่า เกิดอะไรขึ้นในสภาเกิดอะไรขึ้นคุณหมอวรงค์ที่ไปยื่นจดหมาย
ครับ ครับ
นะครับว่าเป็นกลางไม่เป็นกลางแล้วก็เปิดสองฝ่ายแล้วก็คุณสรยุทธ์ก็ตบท้ายว่าเป็นกลางหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเป็นธรรมแน่นอน
ครับ
นะฮะ
อืม
มันก็มีปรากฏการณ์แปลกๆเพราะว่าตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็กำลังจะตั้งกรรมการเพื่อจะตรวจสอบสื่อ
ครับ
ว่าเป็นกลางหรือไม่
อืม อืม
นะฮะในขณะเดียวกันเมื่อวานผู้จัดการก็พยายามจะโปรโมทนะฮะนี่ก็เป็นภาพของรายการของคุณสรยุทธ์นะฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็เมื่อวานผู้จัดการก็พยายามจะโปรโมท Facebook หน้าเพจหนึ่ง บอกว่าเป็นถ้าอึดอัดต้นสังกัดนะครับมี Facebook ชื่อว่าสายตรงภาคสนามนะครับให้กับผู้สื่อข่าว
ครับ
ราวกับว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยถูกต้นสังกัดบังคับให้เสนอข่าวแต่ฝ่ายรัฐบาล
ครับ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมในสถานการณ์ในสมรภูมิสื่อ
ในสมรภูมิสื่อตอนนี้นะคะเดี๋ยวกันอยากจะเล่าเรื่องเก่านิดนึง
ครับ
ครับ
สมัยรัฐประหารปี 49 เรื่องของเรื่องเนี่ยก็หลายคนอาจจะรู้แต่ฟังจากปากสื่อตัวจริงก็แล้วกันมันมีการนัดพบนะในกลุ่มผู้ มีบารมีกับบรรดาสื่อใหญ่ๆนัดพบกันแล้วก็ทำข้อตกลงกันว่าเราทั้งหลายเนี่ยจะจับมือกันล้มรัฐบาลทักษิณเนี่ยภายใน3
ครับ
เดือน
ครับ
นี่ชัดเจนอย่างนี้เลยชัดเจนอย่างนี้เลย
ครับ
นะคะแล้วสื่อก็กลับมาคุยกันว่าจะต้องล้มยังไงต้องเขียนอะไรอะไรเงี้ยนะคะทำรายการออกมาแบบไหนเป็นลักษณะนั้นเป็นเรื่องเป็น
คือนี่เป็นเรื่องเป็นราวเลยเหรอ
เป็นเรื่องเป็น
ราว
นี่คือในก่อนรัฐประหาร
ราว
ใช่ค่ะแล้วมันก็เกิดขึ้นมาต่างๆพอมาถึงตอนนี้นะคะลักษณะนี้ยังไม่เห็นจะถามว่าสื่ออาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ภาพเนี่ยนะคะคือดิฉันคิดว่าเวลาเราพูดถึงสื่อนะ
ครับ
บางทีไม่ได้มีคำสั่งอะไรจากใครเท่าไหร่อะแต่ว่าสื่อเองนะที่ติดกับดัก
ครับ
ครับ
อยู่ในความเชื่อ
ครับ
ของตัวเองอย่างนั้นว่า เขาจะอยู่ข้างคนดี
อืม
ที่เป็นข้อหลอกลวงเป็นมายาคติในสังคมไทยมากเลยว่าคนดีนะคืออะไรก็ไม่รู้อะแต่คืออะไรสักสิ่งหนึ่งที่ซึ่งไม่ใช่ทักษิณที่เขาเกลียด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพอคนดีปุ๊บก็ประชาธิปัตย์ก็เลยดีถ้าในประชาธิปัตย์เนี่ยทำป่วนในสภาต่างๆนานาก็ดี
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นแบบพรรคอื่นทำก็ไม่ดีแล้วชื่อมันเหมือนกับเป็นชื่อยี่ห้อแฟบอะไรเงี้ยนะชื่อเนี้ยดีอะไรเงี้ยนะก็บอกว่าดีเพราะฉะนั้น
ครับ
สื่อก็เลย อาจจะยังดูอยู่สักพักหนึ่งว่าถ้าหากว่าดูแล้ว มีความได้เปรียบทางฝั่งที่ตัวเองไม่ได้เลือกก็อาจจะเข้าไปจับมือกันอีกก็ได้แต่ถ้ามองดูดีๆเนี่ยสมาคมสื่อ ก็มีแล้วนะคะสมาคมสื่อก่อนหน้านี้ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ออกมาบอกว่าต้องเสนอข่าวอย่างระมัดระวังและก็ให้ความเป็นธรรมในกรณีเพราะว่ามีพันธมิตรจะชุมนุมนะคะ
ครับ
ครับ
ประเด็นก็คือว่าสมาคมสื่อไม่ค่อยสนใจเวลาฝ่ายประชาชนเสื้อแดงชุมนุมไม่เคยออกแถลงการเตือนเลยว่า
ครับ ครับ
เสนอข่าวอย่างระมัดระวังนะแต่พอพันธมิตรจะชุมนุมปุ๊บเสนอข่าวระมัดระวังหน่อยนะอย่าไปว่าเขานะงานงี้
ครับ
อืม
อันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ในวงการสื่อในสำนักข่าวข่าวหนึ่งเนี่ยเขามองเปลี่ยนแปลงไปกับปี
ครับ
49 ไหมฮะ คือเป็นฝ่ายก้าวหน้ามากขึ้นไหมหรือว่า
ดิฉันคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน เกือบหนึ่งทศวรรษนะที่ผ่านมาหรือหนึ่งทศวรรษแล้วแหละนะที่ผ่านมานะ คนทำสื่อในแง่ปัจเจกหลายคนนะคะมองเห็
ครับ
นว่ามันมีอะไรที่มันไม่ใช่1 บวก 1เป็น2แบบนั้นนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ยังติดในเรื่องของความดีไม่ดีเนี่ยที่เป็นปัญหาของสังคมไทยเพราะฉะนั้นสังคมไทยมีปัญหาเรื่องนี้เรื่องว่าความดีแล้วพอคนอย่างอาจารย์ชัยวัฒน์สถานอนันต์พูดว่าความดีเป็นปัญหาปุ๊บกลุ่มคนดีก็เลยเป็นเดือดเป็นแค้นกันเหมือนกับคนทำสื่อน่ะว่าเอ๊ะมาพูดได้ยังไงว่าความดีเป็นปัญหาแสดงว่าสังคมนี้ไม่ต้องการความดีหรือซึ่งเป็นการตีความผิด
ครับ ครับ ครับ
เป็นจริงๆแล้วเป็นการว่าคนไทยเนี่ยไม่เข้าใจพื้นฐานทางหลักตรรกะหรือหลักความคิดเรื่องดีไม่ดีอะไรเลยอย่าว่าจะไปประชาธิปไตยเลยอันนี้มันก็เลยเป็นอย่างนี้แล้วคนทำสื่อก็แบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นในแง่ปัจเจกส่วนหนึ่งที่เห็นว่าเขามองเห็นว่า มีอะไรที่ไม่ใช่1 บวก 1เป็น2อย่างที่เขาเคยพูดกันมานะคะแต่ว่าขณะเดียวกันความเกลียดชังว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนเลว
ครับ
ยังเยอะอยู่
ครับ
ซึ่งยังน่าเป็นห่วง
ฮะ
ครับ
ในทัศนะของดิฉัน
ครับ
ครับคือสมมุติว่านี่เป็นเกมในการเขียนรัฐประหารคือเขียนฉากบท
ครับ
ของการนำไปสู่รัฐประหารเนี่ยสื่อเขาจะยังวางตัวเป็นกลางระหว่าง ประชาธิปไตยกับรัฐประหารอยู่หรือเปล่าหรือว่าสื่อมีหน้าที่ในการปกป้องประชาธิปไตย คือผมเข้าใจว่า พี่เติบโตมาในยุคที่หนังสือพิมพ์ปกป้องประชาธิปไตย
ครับ
ณวันนี้มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหม
มันพูดลำบากนะเพราะว่าสื่อเขาก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำนะคือประชาธิปไตยคือที่พูดไปแล้วว่าเขาติดกับดักความคิดเรื่องความดีเพราะจุดนี้ถ้ามันแก้ไม่ได้เนี่ย
ครับ
คนทำสื่อก็จะติดกับดักอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปปกป้องรัฐประหารหรือไม่งั้นก็ด้วยความรู้สึกว่าปกป้องประชาชนอยู่เพราะเหตุว่า
ครับ ครับ
deadlock ที่อาจารย์พูดตะกี้
ครับ
พอ deadlock ปุ๊บคนจะต้องฆ่ากันอีกเหรอเพราะฉะนั้นฉันก็ต้องยอมให้
ยอมให้มีการรัฐประหาร
มีรัฐประหารเพื่อจะเอาดอกไม้ไปให้ว่าโอ้ได้ช่วยเหลือไม่ให้คนไทยฆ่ากันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
เป็นปัญหาเรื่องใหญ่เลย
อ่า
นะครับในสังคมไทยเนี่ยผมว่านี่เป็นประเด็นที่เป็นอิชชู
ครับแต่ก็แปลกเพราะว่า ผมมองว่าคราวนี้เนี่ยสื่อไม่ได้เอียงข้างแบบสุดๆคือมีความระวังตัวมากขึ้นเหมือนกับถูกหลอกมาแล้วเพียงแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่าถ้าพี่ป้อมพูดว่าที่มีผู้อาวุโส ตัวหลักๆในวงการสื่อเนี่ยเขาไปคุยกันมาเนี่ยคราวนี้ อักษะตรงนั้นพันธมิตรตรงนั้นยังอยู่หรือไม่
เขาจะคุยหรือเปล่าใช่ยังน่าสงสัยอยู่คือถ้าพิจารณาคืออันนี้ต้องยอมรับอันหนึ่งว่าสื่อเนี่ยคือเราต้องล้างภาพคิดเดิมของคนทำสื่อและประชาชนด้วยนะบางทีเราจะมองว่าสื่อเนี่ยเป็น
ครับ
ทำงานเป็นปากเสียงประชาชนเราลืมไปว่าโลกมันเปลี่ยนไปอ่ะเขาเป็นองค์กรธุรกิจนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเขาทำธุรกิจ
อืม
อักษะที่ว่าเนี่ยก็คือการร่วมมือกันทางธุรกิจ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีแปลว่าธุรกิจในสนับสนุนอะไรมันวันนี้ก็ต้องไปทางนั้นเหมือนกันอันนี้เป็นความจริงอ่ะซึ่งไม่ต้องไปชี้หน้าต่อว่ากันนี่คืออธิบายด้วยความจริง
ครับ
ถูกไหมคะนี่คือระดับนำ
ถ้า รัฐบาลเพื่อไทยและรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยไม่ได้เอื้อประโยชน์ทางธุรกิจให้กับสื่อมากไปกว่า การรัฐประหารเหรอ
มันก็ตอบยากอะค่ะในทัศนะของสมมติว่า มีในองค์กรธุรกิจนะคะก็พูดออกมาตรงๆทำรายการอะไรไปเสนอบางทีเขาบอกว่า ไม่สปอนเซอร์นี้หรอกเพราะว่าเป็นพวกทักษิณ
ครับ
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยช่องทีวี Voice TV เนี่ย เขาก็ไปพูดกันกับทางฟรีทีวีหรือว่าทางรายการอื่นไม่สนับสนุนรายการของทางนี้หรอกทางนี้พวกแสดงพวกทักษิณฉันไม่ให้อันนี้เป็นเรื่อง ธรรมชาตินะคะ คือถ้าไม่มองอย่างชี้หน้าว่ากันธรรมชาตินะเข้าใจเรื่อง
ครับ
กลับถามไปใหม่ว่าสื่อรู้สึกถูกหลอกไหมอย่างที่เล่าให้ฟังไงคะดิฉันไม่ได้มองว่าสื่อตระหนักเรื่องนี้สักเท่าไหร่หรอกคือสื่อก็คิดเสมอค่ะตั้งแต่ตอนโน้นที่พวกเราเห็นว่าเขาถูกหลอกเนี่ยนะแต่สื่อก็คิดเสมอว่า ฉันกำลังทำดีอ่ะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่หลอกสื่อคือฉันกำลังทำดีเสมอไง
ครับ อ่า